เที่ยงท่อ
นี่แม่นพิธีการขอลูกเนาะ ขอลูกไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันมีพิธีการเนาะ
เท่าเวทแห่มาอุปการะเป็นลูก เออให้เป็นลูกบุญธรรม ถึงมีขันหามันเคียงคู่มาน้ำหิน้ำคล้องแต่มา หาเฒ่าแก่พ่อแม่ผู้ถูกคนฮับผู้ เมื่อนั้นแล้วข้านี้กะ กับบ่มีหนังเนาะ เออให้เลี้ยงรอบกอบลูกเด้อ ให้ได้เป็นลูก แก้วหัวแหวนให้เป็น ลูกคุณโตคนงามเป็นลูกเป็นเต้า เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เป็นผู้ค้ำผู้คูณเวลาเด้อ เออถือว่าเป็นสายโลหิตของพ่อของแม่นี่แหละเจ้า หากตัวปกครองเพิ่นนำเจ้ามาอุปการะเจ้ามีบุญคุณคุณเจ้าไปแม่ให้เป็นลูกเป็นแก้วหัวแหวน แต่ที่ไม่เท่าท่องผู้พ่อแม่เด้ออายุวันโนสุขังพลังเด้อ ที่นี่ก็ว่าที่ก็ของของทำ ที่ทำว่าคนบอกก็ คนเนี้ยข้าวเที่ยงหาเป็นแกนแอนแก่เป็นก้อนแต่มันดีมันดีมันนี่ เพื่อลูกทั้งหลายมันมีที่มันมีเท่าโต เออนี่พระขันหนึ่งผ้ามาทั้งล่างสีแขน
อันผู้อยู่ทางกลางนี่แม่นลูก
เออและ
เนาะลูกฮักท้าววิระเดชแม่นจะได้เป็น
มา
ลูกฮักของนางนีนีเด้อบัดนี้เด้อ
เออ เจ้าเป็นลูกมาโหมนะมาโหมมันมาโหมมันจริงฉันจะอยู่ในห้องเลยมาพลังของเจ้าจะเพิ่นของกันมาไว้พักของเจ้าจะตีบรรดาตั้งอยู่ที่หาเจ้ามาโหมเจ้ามามาเงินมาคำ เออไปเฮ็ดให้เงิน ให้มาเป็นเจ้าเป็นทั้งหลาย ที่มา ท้องผู้ทอง ที่หามามาหามาเด้อ เออเก็บตังค์ เออ มาหก ทำลายมาที่ที่ไว้พ่อว่านะ เรื่องเกิดปูนเอาไปเชิญ
สาธุ
นี่ตามตำราว่าได้ลือถึงหน่วยสิวามหามงคล วันนี้เป็นวันดีวันนี้ที่อมตะโชคทิติโยปโมตมังคลา เพิ่นจึงไปอาราธนาอาจารย์เจ้าผู้สลาดมานังอาจคุณควรคุณควรขึ้นเสมอจอมปราสาทคุณควรขึ้นเสมอธาตุสีจันทร์ มื่อนี้เป็นมือสันวันนี้เป็นวันดีวันนี้ที่อมตะโชคตกอันนี้เป็นดอกไม้จันทร์ ขันอันนี้มันขันไม้แก้วเท่าแก่ตกจังแล้วจึงยอมมาให้ข้าคุณควร มวลหมู่คนแก้วกูเกิดกลางเมืองบุญเฮืองงามยิ่งย่อยมีทั้งนมน้อยและปานกลาง ทั้งสาวหามและเท่าแก่พ่อแม่พร้อมลูกเต้าและนาลีทั้งเศรษฐี และถ้วยข้าทุกตนอาสาวเมืองบุญเฮืองงามละฟ้าขึ้นขี่พ่อมาเอื้อนเหี่ยวควร ก็ให้มาพลันพำพร้อมมีเท่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่สำร้อนสร้อนเบิดแต่เฮาตอนนี้แล้วโยกผ้าเขาขึ้นก็บ่มีท่านโยกผ้าขวนขึ้นก็บ่มีใดขอแก่พาแก่นไทยผู้มีบุญให้มาซอยคุณควรจะเยอะ ควรไปทางเมืองหมันคนไปอยู่สันปราสาทดอมผีก็ให้มาสามาในวันนี้คนเจ้าหอก็ให้อย่าได้สนปลาคา ควรเจ้าหอก็หน้าอย่าได้สนปลาเขาคนเจ้าหอเขาไม่อย่าได้ทอดหัวนอนมาคอนคอนอย่าได้สนปลาใหญ่ให้เจ้ามาอยู่เฮือนพื้นแป้นอย่าแพงมองนา ให้เจ้ามาอยู่เฮือนพื้นแป้นอย่าข้ามองทีฝนตกเจ้าอย่าด่วนไปหนาฟ้าห้องเจ้าอย่าด่วนไปไกล ก่อนเช้าไปจึงไปเก็บไผ่ครัวจึงครัวลูกแต่ป่ามาเฮือนลูกแต่สวนมาบ้านขี้คานให้เจ้านอนโยมีแห้ง เจ้ามาเอาแล้วให้เจ้าอยู่แสนสำบายให้พวยไพ่ให้ทุกโศกมีปัญญานังนา ควรจะมาเอาแล้วใส่นางแก้วพิทูลเป็นมงคลมณีไม่เต้าซีพญาไทยพญาตายเอามาแย่โยนำพอนเมยานีสัมปัตปีให้เจ้าหมันปัจจุเมโลลาให้เจ้าอาจดังเอราวัณ นางพระจันทร์นวลพองขี้มเจ้าคองให้โลค่าแนวมันมากระทำภายในและภายนอกให้ยาหองนี้ใกล้ๆขวนจะมาวันแล้วเฮือนซ่านบันซองให้เจ้านอนอยู่ห้องสบายเนื้ออย่าคะนิ่งโอยไฟให้อันตรายอย่าบังเบียดอย่าให้ความเหือดร้อนมาไกลให้ห่างหนี ขอให้มีสุขล้นอนันตังติวติวหิวไทยหายเสียงอย่าได้มีสมบัติล้นอนันตังมนมากอย่าได้ทุกข์ยังให้ไหลล้นสิของ ให้นางน้องคือน้ำไหลมานันเนกให้เป็นเอกเลื่อนล้นคนยองทั่วไต เกิดอันใดก็ให้ได้สมดังมโนหมายเงินคำไหลกดคือกองลานให้กินท่านเลือล้นอานิสงส์นำส่งตามประสงค์คือไว้มโนแมงนางพระไทยวา
มาเยอะขวัญเอ้ยผูกก็โลดผูกก็อีกมาแล้ว
มาเยอ คนเอ้ ยควร
ผูกอ้าว
จะมาวันแล้วนอนตื่นให้เจ้าเห็นเงินเต็มผ้านอนหลับตาเจ้าพันเห็นจอยแก้วให้เจ้าขัดแก้วเจ้ามนทิน
เอิ้นมายามใดผูกเอาโลดผูกพันแม่นำ
มีผงกินและหลากหลานมากมาโฮมเสียงต้มต้องขี้คืนให้ลื่นล้นคนทั้งปวง บุญน้ำหลูเป็นกำอย่ามาสู่ให้ได้หมูเป็นเศรษฐี ให้ได้มีเงินล้านให้มีบานปันวังอย่าได้ยังก็ได้นางพระภัยพระเสนนางมังแมนที่ผาอาจให้มีอำนาจนางพญาราชสี ให้มีเสียงดีดังนกกอละเวกให้เป็นเอกในเมืองคนอย่าทุกข์จนอึดอยากทุกสิ่งมากเดือดตาวา มาเจอ
เยอะขวัญเอ้
ขวัญเอ้ยควร
ย
สามสิบสองขวัญให้มาเต้าเก้าสิบสองขวัญให้มาโฮมมาสุสมอยู่ในเนื้อมาสือเครืออยู่ในกิ่งโออาโมมามุนมาสยตุภวังเสยมังคลังสุขังโหตุสนังสา ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพัง อัปปลาทัง ขมะทามิ พันเต มาตา ปิตุโล ปมาเทนะ ทาวา ลาตเย นากตังสาพัง อัปปลาทัง ขมาทามิพันเต มาตา ปิตุโล ปมาเทนะ ทาวา ลาตเย นากตังสาพังอัปปลาทัง ขมาทามิพันเต กายกรรม วาจีกรรม มโนกรรม กายกรรมสามวาจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ได้สลังพังพาดประมาทไป ในคุณ บิดา มารดาขอให้ บิดามารดาจงอโหสิกรรมให้ลูกในวาระดีถีปีใหม่นี้ลูกหลานได้แต่งขันหา มาสมมาผู้มีพระคุณคือบิดามารดาทั้งขอพรจากบิดา มารดาขอให้ลูกหลานนี้มีอายุ มั่นขวัญยืน ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองเอ่อเวียกงานสิ่งใด ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกเมื่อทุกยามก็ขาเทิน
สาธ
อ่ะหมบลงบัดนี้จับขันทัุ้งสองยกให้พ่อกับแม่ ครับพ่อแม่ครับบัดนี้ก็บอกสอนลูก
อ่า คือ <coughs> ถือว่า ปีใหม่นี่เนาะมาถึงนี้ก็ให้ลูกมีแต่
หมอบลงหมอบลงลูกก้มลงเท่าเดช
มีแต่รุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรง มีแต่โชคแต่ลาภปราศจากโรคภัยทั้งปวงเนาะเอาสาธุ
ก็บ่คิดว่าสิย่างได้เด้ ย่างบ่ได้ปีหนึง
เขาพูดเนาะ
ขาลีบเลย
ใจเอาให้
เริ่มผ่าตัด
ให้พ่อกับแม่
ใส่ใจใส่เขาเด็ก กำลังแข็ง
ให้พ่อกับแม่
อันผู้ใส่แว่นนั้นว่าให้นามาพี่ดีกว่า ใส่แว่นทางหลังน่ะ สิคุยเพราะเพิ่นเนาะ
บ่เศร้าวันบ่เอา
หลังจากเสร็จพิธีแล้วก็ได้มีการรับประทานอาหารพี่น้องเอ้ย อ่ามีการรับประทานอาหารเนาะอ่าเลี้ยงแขกเลี้ยงผู้ที่มา อาซอยผูกคอต่อแขนมาค้ำมาคูนในเฮือนลูกเฮือนหลาน ในมื้อนี้เนาะถือว่ามาฮอดนี่ก็ ขอให้ทุกทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจร่ำรวยเฮงๆอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสบายดีก็เด้อพี่น้องบ๊ายบาย